ตุงหนิง Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ช่องหนูให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะนี่ก็พบกับช่องตุงหนิง Channel นะคะ วันนี้หนูจะมาทำ challenge แล้วก็เซอร์ไพรส์ว่าจะสำเร็จไหม หนูจะแบบขอตังค์น้องเกด 2,000 แลกกับของรางวัล ประมาณ 10,000 ที่เราซื้อแล้วก็แอบซ่อนไว้ในนี้ มาดูกันว่าจะได้ไหม และแบบนางจะว่ายังไง แต่ว่าตอนนี้นางก็กำลังซื้อของชอบของอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าน้ำพักน้ำแรงจากการที่แบบว่าหนูทำงานแล้วก็แบบเก็บหอมรอมริบก็เลยแบบว่าอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่เราก็ส่งให้ทุกเดือนแล้วก็น้องเราก็ support นะคะ แต่ว่าเราจะมาดูปฏิกิริยากันกับนางว่าถ้าเราขอนาง 2,000 ในวันที่แบบว่านางเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บเงินมาก และนางจะให้ไหมนะคะ ลองมาดูว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ เรามาซื้อเครื่องสำอางนะคะ ในวันที่เราอยู่ลำลูกกานะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปปอกุ้งเผา เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาว่านางจะรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็อีกอย่างจะได้ไหมที่ขอแล้วนางจะยอมไปกดให้ไหมนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปดูกัน เธอแม่อันโทรมาว่าแกจะต้องได้ใช้ตังค์จริงๆอะ
ก็เราไม่มีตังค์
แต่แบบมันฉุกเฉินจริงๆแล้วแบบว่าค่าประกันเขาจะตัดแล้วอะฉันขอ 2,000 ได้ไหม
มันเหลือ2,000เป๊ะเลยตังค์เราเหลือ
ที่อยู่ในบัญชีอันนั้นอะบัญชีเก็บอะขอก่อนได้ไหม
อืมก็ไปโอนเอา
ไปกดให้หน่อย
ไปโอนเอาเลย
โอนอยู่ไหน
ก็อยู่ในเนี้ยก็ไปธนาคารก็ไปโอนเอา
พาไปหน่อย
ไม่ไปเลยเดี๋ยวฉันอยู่ร้านนี้รอ
ในระหว่างนี้นางก็เดินซื้อของนะคะ แบบพะงำพะงำแต่ว่าเมื่อกี้นางก็บอกว่าไม่เป็นไรนะแม่ก็ให้เราเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าหนูก็จะให้นางโอนเงินให้แม่ 2,000 แล้วหนูก็จะเอารางวัลนี้ให้นางนะคะ ตอนนี้นางก็กำลังเลือกช็อปของอยู่ เดี๋ยวเราจะแบบแกล้งเนียนเป็นถ่ายคลิป น้องเกดวันนี้มาซื้ออะไร
ไม่รู้เดินดูเฉย
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ๆที่โลตัส
อยู่แถวแถวปากซอยแล้วนะคะ หน้าปากซอยบ้านเรา หนูได้อะไรวันนี้
ได้เสื้อ80 บาท
<laughs> ซื้อ80 บาท เป็นคนที่ประหยัดมากและแบบว่านางจะดูแล้วดูอีก นางถึงจะซื้อนะคะ เมื่อวานนี้งานเราก็ยกเลิกไป1งาน แล้ววันนี้เราก็มีงานอยู่ที่ปอกุ้งเผานะคะ ใครที่แบบว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะไปให้กำลังใจเราด้วยนะคะ จะเป็นคนนิ่งๆแบบว่า คนที่น่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆแล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่งมาก แบบแต่ละบาทที่แบบว่านางจะใช้อะไรเงี้ยนางก็จะคิดค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในร้าน ทุกอย่าง20เพื่อที่แบบจะเลือกของนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันตอนที่นางไปกดตังค์นะคะแต่ว่าก็คือแบบหนูก็ให้แม่ด้วยแล้วก็ให้นางด้วยแต่ว่าเราก็หาตังค์ด้วยกันเนาะก็เลยแบบว่าอยากซื้อเก็บไว้นะคะเพราะว่า คิดว่าถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินอย่างน้อยเราซื้อของสิ่งนี้มันก็ยังใช้ได้ในอนาคตแบบว่า มีอะไรขัดสนแล้วก็ช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็แบบ ตึงๆนิดนึงแต่ว่าพอนางเห็น สิ่งที่เราให้นางจะรู้สึกยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันเดี๋ยวพาแต่ตอนนี้ก็จะให้นางพาไปกดตังค์แต่ว่านางให้ไปกดเองแต่ว่าอยากให้นางพาไปรอดูว่านางจะไปกดไหมนะคะเพราะว่าบัตรอยู่กับหนูนะคะโอเคเดี๋ยวรอนาง ตอนนี้เพื่อนๆก็ทานข้าวกันอยู่นะคะ
ไปพี่หญิง
ฮะ
ไป
ไปไหน
ก็ไปโอนตัง
เดี๋ยวเอาเก็บของก่อน หรือว่าเพื่อนจะรออยู่เนี่ย ของเราด้วยนะข้างล่าง ของเราข้างล่าง แล้วนางก็พาไปกดตังค์ <laughs> ตอนนี้นะคะแล้วก็ นางออกจากห้องน้ำกับทุกคนแต่ว่ายังไม่เอาให้นะตอนแรกนางว่านางจะโอนใช่ไหมแล้วทีนางก็เลยว่าถ้าสมมติหนูโอนบัญชีหนูก็ หมดก็เลยว่าจะไปกดเงินสด อยู่ไหน
จะซื้อน้ำ
นี่ในนี่
จะไปโอนเงิน
นี่ ถ้าออกไปโทรมานะ ซื้อน้ำนะคะโอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกไปรอแท็กซี่ด้านหน้านะคะ จะกลับบ้านพักกัน พี่แน็กได้อะไรอ่ะ
ไปช็อปวัตสันมาเยอะมาก
เลยว่าซ้ำได้อะอย่างน่ะ
มีแต่เครื่องสำอาง รองพื้นเครื่องสำอางอะไรที่ขาดเหลือนะคะ แล้วก็ อะไรอ่ะโอ้นี่ไง น้ำ
<laughs> แล้วก็มาแบบว่ามันร้อนเนาะวันนี้อากาศร้อนมาก
ร้อน
ดูคุณหญิงเขาได้กระเป๋าแดง
หมดเยอะอยู่นะวันนี้
แล้วก็มีเอมกับนนท์ก็กำลังเดินตามมานะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ
อยู่บนขั้น บางแกหัวสองอันเนี่ย 1,300
เดี๋ยวเราก็จะเรียกแท็กซี่แล้วก็กลับบ้านพักกันแล้วเราก็ค่อยจะเซอร์ไพรส์นางนะคะ
เพราะว่าในบินอ่ะ
เขาเรียกลูกเขา ตอนนี้เราก็อยู่
พี่หนิงซื้ออะไร ซื้อทองเหรอ
บ้านพักเลยฮะ
ใช่ไหม
อะไร
ซื้อทองเหรอ
บอกว่าให้เอา power bank มาให้
ซื้อทำไม หนูว่าแล้ว
ซื้อให้
เท่าไหร่ทีเนี้ยทำไมไม่เก็บตังค์ไว้ ปล่อย
<laughs> ดูนะ
ปล่อยแทนที่จะเก็บตังค์ไว
ก็เก็บตังค์ซื้อให้หนูเก็บ
้
วันนี้นะคะ แล้วก็แลกเงิน 2,000 ให้โอนให้แม่แล้ว
ตั้ง 8,000นุ่น
ก็ซื้อเก็บไว้ เพราะว่าเก็บไว้เป็นเงิน มันก็เก็บได้ แต่เพียงแค่ว่าอยากซื้อไว้ในปีที่แล้วอะ ความทรงจำปีที่แล้ว เราเหลือเงินกันแค่แบบไม่กี่บาท แล้วเราก็ได้ทุบกระปุก เพื่อที่แบบว่าเราจะได้อยู่รอด แต่ตก
สร้อยเหรอ
มาปีนี้นะคะ
โอ้
ก็เลยแบบ
ทำไมสวยจัง
ซื้อ
มันจะไม่ขาดเหรอเส้นเล็กอ่ะ
ไม่ขาด อันนี้ก็คือตันที่สุดแหละ
อ๋อเขาบอกตันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซื้อแบบตันให้
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็พระวันพุธปลุกเสกเรียบร้อย
วันอะไร
เออวันศุกร์ <laughs> วันพุธ วันศุกร์ อันนี้ซื้อให้
แต่หนูเข้าใต้เวทีไงแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มันอยู่ที่ใจ อันนี้คุยกับแม่แล้วนะ บอกแม่แล้ว
แล้วโอนตังไปให้แม่เหรอ
ใช่ค่ะ ก็ให้แม่ไว้ 2,000 แล้วพี่ก็โอนให้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็อันนี้ก็อยากให้น้องเก็บไว้ปีที่แล้วก็คือเราลำบากกันมาก
แล้วเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อให้เนี่ย
ก็ตั้งเก็บนี่แหละ
เก็บตอนไหน
เออ เก็บตอนไหนก็ได้ตอนนั้นแหละ ชอบไหม
ชอบ
ที่นางหน้ามุ้ยแม่อะไรนะทุกคนคือนางน่ะไม่ชอบกดเงิน คนที่กดเงินหรือว่าทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินเนี่ยจะเป็นหนูหมด แล้วแบบว่านางกับสีใส่แต่สร้อยอันนี้แต่ก่อนอ่ะ เรามีสร้อยกันเราพากันเก็บเงิน โดยการที่เราซื้อสร้อยซื้อทองนี่แหละ และทีนี้แบบว่าช่วงโควิดเราขายกันหมดเลย เพื่อที่จะแบบว่าจ่ายค่างวดรถจ่ายค่าบ้านที่เราเช่า
ทำไมกระเป๋าเขาน่ารักจัง
อือฮึ มีส่วนลดด้วยนะ
ส่วนลดอะไร
สมาชิก เพราะว่าที่จริงน่ะจะซื้อให้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว แต่เพียงแค่ว่าแบบอยากไปดูเอง ตอนแรกจะให้เขามาส่งก็เลยว่า ไปดูเอง วันนี้มีจังหวะได้ไปดู แต่ก็กลัวนางงอน เพราะว่านางเป็นคนที่ว่าไม่ชอบไม่ซื้อของให้ชอบเก็บเงินเก็บตังอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ซื้อให้เพราะว่ามันก็เก็บสะสมเวลาเราฉุกเฉินอะไรเงี้ย มันก็ใช้จำนองจำนำอะไรอย่างนี้ได้ แต่เพียงแค่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อไม่ได้ซื้อแบบฟุ่มเฟือยแต่ซื้อไว้เพื่อที่จะเก็บ ไม่ได้แบบว่าเปย์กันหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อวานน้องเกดก็ซื้อของให้หนูหมดไปเกือบประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ แล้วก็ซื้อของในแบบว่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้วันนี้น้องก็ไปซื้อพวกเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ย หนูก็แอบไปซื้อทองให้น้องนะคะ ก็คลิปนี้อยากบอกให้เธอรู้นะว่า ทั้งเขาแล้วก็ครอบครัวเขานะรักแล้วก็ support เธอ คือแบบว่าพี่น้องใส่สร้อยอันนี้นี่ จนข้อเขียว <laughs> ฉันบ่นให้เธอใช่ไหมว่าคอเธอเขียว แบบว่ามันเป็นแบบสแตนเลสอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเส้นเล็กนะเธอ เขามีตังค์แค่นี้เอาแค่นี้ไปก่อนเด้อ โอเคไหม
ค่ะ
ไหนยิ้มให้ดูก่อน <laughs> ไหนยิ้มให้ดูก่อน เย้ย ตอนแรกหน้ามุยเพราะนะเป็นคนที่ว่าต้อง save เงินเก็บเงินเพื่อเราจะได้ฉุกเฉิน เพราะว่าเราก็มีธุรกิจเล็กๆ ซื้อพวกขนตาหรืออะไรเงี้ย เราลงทุนแล้วเราก็ได้หมุนเงินหรืออะไรเงี้ย แต่พอแบบว่าเรามาอยู่แสงทองฟินแลนด์ การเงินเราก็ดีขึ้น และเราก็หมุนเงินได้ แล้วก็เราก็ยังมีเงินเก็บบางส่วนที่แบบว่าซื้อไว้บ้าง เก็บไว้ใช้บ้าง ให้แม่บ้าง ให้น้องบ้าง ก็เลยว่าอยากให้รางวัลตัวเอง เพราะน้องเกดไม่เคยซื้ออะไรให้ตัวเองเลย ถูกไหม
ทำไมจะไม่ซื้อเธอก็ซื้อแหวนซื้ออะไรให้ฉันตลอด
ก็เก็บไว้ด้วยกันไง เพราะว่าถ้าให้นางไปซื้อเองนางก็คงไม่ซื้อนะคะ แต่ก็เลยแบบว่าแอบไปซื้อในตอนที่นางไปช้อปปิ้งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
คลิปนี้น่ะ ที่ทำไม่ได้แบบอยากเป็นคอนเทนต์หรืออะไรนะคะ แต่เพียงแค่ว่าหนูอ่ะดูความทรงจำปีที่แล้ว แล้วก็แบบว่าเราลำบากกันมาก คิดดูว่าหนูขับรถมอไซค์ตากแดดส่งของส่งส้มตำส่งยำอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องเกดก็ตื่นไปตลาดด้วยกันตั้งแต่ตีสองตีสามแล้วก็สู้กันมาจนเราได้มาอยู่แสงทองฟินแลนด์ได้กินอิ่มนอนหลับก็เลยแบบว่ามีก็เลยอยากซื้อให้น้องไว้นะคะ ชอบไหม
ชอบ
พอดีไหมล่ะ
สวยไหม
สวย แล้วก็มีวันพุธมี เอยไม่ใช่ ใครเกิดวันพุธวะ แล้วก็วันศุกร์อ่ะ มีองค์สุดท้าย มีแค่องค์เดียววันเนี้ย
อืม
สวยมาก
8,000เลยนะ
รวมจี้ประมาณ 9,500
อันนี้คืออะไร1 สลึงเหรอ
ใช่
อ๋อทอง96
แล้วก็มีใบประกันให้ด้วย ในตรงนั้นเก็บไว้ดีๆนะคะ
ไหนใบประกันอ๋อ
นั่นแหละ อันใหญ่ๆนั่นแหละ โอเค บ๊ายบาย
อืม
แล้วก็กินข้าวกัน แล้วก็ไปแต่งหน้านะคะ
ตุ๋งหนิง Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ช่องหนูให้ด้วยนะคะ